แล้ววิญญาณดับเนี่ย นามรูปต้องดับด้วยนะในปฏิจจสมุปบาทก็คือว่า นามรูปหมายถึงว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ยเราจะไม่ลงท้องแม่ เมื่อลงท้องแม่เนี่ยเราได้ทั้งนามทั้งรูปเลย การลงสู่ครรภ์ย่อมไม่มีแก่เรา แสดงว่าวิญญาณดับเท่านั้นแหละ เราไม่ลงสู่ครรภ์แล้ว นะเราไม่ลงสู่ครรภ์แล้วนามรูปจะมีขึ้นได้อย่างไร ก็ไม่มาเกิดนั่นเอง นะ ไม่มาเกิดนั่นเอง นะ ฉะนั้นพระอนาคามีเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเกิดในท้องแม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีมโน แล้วก็ มีแต่ญาณทัศนะมีการเห็นแจ้งตัวเราเนี่ยเรียกว่าญาณ มีแต่ญาณทัศนะ ซึ่งญาณทัศนะเนี่ยทำลายความเป็นหญิงเป็นชายหมดแล้ว การที่เราทำลายความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ย ประการหนึ่งก็คือว่าเราหมดเรื่องนี้เราจะไม่เกิดกับใคร แล้วใครจะมาเกิดกับเราก็ไม่ได้ ถ้าเรามีเรื่องนี้เขาก็จะมาเกิดกับเรา เราก็ต้องไปเกิดกับเขา เพราะมันมีด้วยกัน มันเอาแรงกันไป ชาตินี้มาเกิดเรานั้นเดี๋ยวตายแล้วจะไปเกิดกับคุณนะเนี่ยมันเอาแรงกันอย่างนั้น นะเพราะว่ามีเรื่องนี้นี่ มีเรื่องนี้ทำให้เราลงสู่ครรภ์ นะ ลงสู่ครรภ์ทันทีเลยนามรูปก็ต้องไปขึ้นมา ถ้าเราหมดเรื่องนี้นะการลงสู่ครรภ์ก็ไม่มี แต่เรายังไม่ถึงพระอรหันต์นะเป็นพระอนาคามีเนี่ยเราต้องเกิดไหมเกิด แต่ไม่อาศัยครรภ์ การที่เกิดไม่อาศัยครรภ์เนี่ยเขาเรียกว่าโอปติกะ นะ โอปติกะก็คือหมายถึง ดับปุ๊บเป็นพระพรหมเลยพรหมสุทธาวาสนั่นแหละโอปติกะ หมายถึงตรงนั้น เพราะอะไรไม่มีครรภ์ แล้วก็ไม่มีกามไปเกิดแต่ตัวเองติดสมาธิเท่านั้นเองไปเกิดตรงนั้น เพราะเวลาเราเห็นตัวเองแจ้งเนี่ยฌานมันจะมาก มากแล้วก็เป็นนิ่งใช่ คาฌาน ส่วนมากก็จะไปตายตายแล้วไม่ลงสู่ครรภ์เพราะว่าหญิงชายไม่มีแล้วจะไปลงที่ไหนได้ก็ไปเกิดเป็นเขาเรียกว่าเกิดโตทีเดียวทันที โตพุบขึ้นมาเลยไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้นไม่ต้องผ่านกัน เขาเรียกว่าโอปติกะ นะโอปติกะหมายถึงว่าการเกิดขึ้นโตทีเดียว โตขึ้นมาทันทีทันใดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดับวิญญาณนะเห็นร่างกายของเราจะดับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดับวิญญาณเห็นร่างกายของเราดับแล้วเนี่ยไม่มีหญิงไม่ชายแล้วเนี่ยเราไม่ติดสังโยชน์เบื้องบน รูปราคะอรูปราคะไม่มีเวลาเข้าฌานออกฌานเนี่ยเราอย่าเอาไปตอนตาย ตอนเป็นเข้าได้ตอนตายอย่าไป นะ เราก็หลุดไปทั้งสังโยชน์ห้าเลยนะมานะทิฏฐิอุทธัจจะก็ไม่มี ก็เข้าสู่พระนิพพาน พระนิพพานก็คือการที่เราไม่มาเกิดอีกเลย โลกของวิญญาณนั้นดับสนิทเลยนะโลกวิญญาณเราดับสนิทเลย เราไม่มีโลกวิญญาณ เหมือนกับว่าเรา รู้เราเห็นว่ามนุษย์ที่เกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เรารู้เราเห็นเรื่องของสวรรค์นรกแต่เรา อยู่ บนขอบโลกอะ เหมือนว่าให้เขาเนี่ยเกิดแต่ตายตาย เกิดแก่เจ็บตายไปแต่เราไม่เข้าไปร่วมวงนะแบบนั้น มันเหมือนมันอยู่ในกรงขังอันนั้นเนี่ยเราไม่อยู่ในกรงขังแล้วนั่นเขาเรียกว่านิพพาน ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ตายสัมผัสแบบนั้นนะตอนเป็นก็สัมผัส ว่าวันวันหนึ่งเราเป็นมนุษย์นะเราไม่อยู่ในโลกของเขาเลยนะเนี่ย แต่ก็อยู่กับเขานี่แหละ หมายความว่ามันมีผนังกั้นกันระหว่างเรากับเขาอยู่ แบบนั้นเลยนะ แล้วก็มนุษย์ก็เหมือนกันเราไม่ตายเนี่ยเราก็ดูเหมือนผนังกั้นมีสวิตช์เปิดได้สวิตช์ปิดได้ เวลาเปิดก็เปิดไม่ได้เปิดมากเปิดแค่ให้รู้จักกันเหมือนกับเรา เปิดกระจกรถคุยกันนะ แต่ไม่ออกจากรถนะแบบนั้นพอรู้เรื่องแล้วก็ปิดซะ แบบนั้นแหละ แต่ไม่ยอมลงรถนะแบบนั้นแหละมันเป็นแบบประเภทนั้น จะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้จะไปก็ได้จะอยู่ก็ได้มึงไม่เกี่ยวข้องกับเขาไม่เดินกับเขาเราไปของเรื่องของเราเรามียานพาหนะของเราไปนะเขาก็จะเดินไปเอง เราสัมผัสตรงนี้นะตั้งแต่ยังไม่ตายนะไม่ตายเนี่ยเรารู้เหมือนว่าแต่ละวันเนี่ยเราอยู่คนเดียวนะ เราไม่อยู่กับใคร มันเป็นถึงขนาดนั้นนะ ฉะนั้นตอนไม่ตายก็เป็นรู้สึกว่าเราเป็นผู้หลุดออกจากทุกอย่าง แต่เราก็ยังไม่ตาย แต่ถ้าเราตายเนี่ยเราก็หลุดออกทุกอย่างแต่เราตายแล้ว ก็เป็นแค่จิตเลยที่เขาไม่มารวมจิตทั่วไป อันนั้นนะเขาเรียกว่านิพพานเป็นนิพพานตาย ตอนเป็นนี่ก็ไม่เข้าเขา บางครั้งเป็นญาติเรานะเราก็มองว่านี่ก็ไม่ใช่ญาติเราหรอก แต่ชาตินี้มาเป็นญาติเราเราก็ทำความเหมาะสมกับเขาไปไม่ใช่ว่าไม่เป็นก็ตีห่างเลยไม่ใช่ นี่เป็นพ่อแม่เรานะ เราก็รู้แต่ก็ไม่ใช่พ่อแม่เราหรอก แต่เราเป็นพ่อแม่กันในชาตินี้ก็จริงก็ทำความเหมาะสม กับเป็นพ่อแม่เราแต่ลึกๆไม่มีเป็นพ่อไม่มีใครเป็นพ่อแม่ใคร เข้าใจไหม ไม่มีใครเป็นพี่น้องใครไม่เป็นใครไม่เป็นสามีใครภรรยาใคร แต่ทุกคนมาเหตุปัจจัยเราต้องมีก๊อกสองตรงนั้นรองรับอีกทีหนึ่งว่าทุกอย่างมีเหมือนไม่มีมันเป็นเพียงละคร แสดงไปแล้วก็จบเพียงละครซะแท้จริงไม่มีใครแสดงอะไร มันมีปัญญามากนี่คือการเห็นตัวเอง ทำให้เราตัดโลกของวิญญาณได้สำเร็จ นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่ว่าการเห็นกายนี้อาตมาได้นำมาสอนให้สาธุชนได้ทราบมากเลยเพราะว่าการเห็นกายมันเป็นของเห็นได้ ถ้าเป็นของเห็นไม่ได้ไม่นำมาสอนหรอก แต่ทุกคนก็บ่นว่าเห็นยากเหลือเกิน ถ้าง่ายเนี่ยพระเจ้าก็คงไม่สร้างบารมีมากมายนะเพราะของง่ายเนี่ยก็ไม่ต้องมากอะไรหรอกนะนิดๆหน่อยๆก็คงจะได้ละ แต่นี่ท่านสร้างมากขนาดนั้นนะแสดงว่า ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ว่าใหม่ไม่เห็นนั่นเองคือเห็นยากนั่นเองนะแต่ก็เห็นได้ นะเพราะว่าความหนาแน่นของจิตใจของเรานั้น พระพุทธเจ้าต้องสร้างบารมีมามากมายเพราะว่าความหนาความแน่นของกิเลสมันเยอะ ฉะนั้นอย่าบ่นว่ายาก นะถึงบ่นไปก็ต้องทำไปเพราะว่างานนี้ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าทำไม่ได้ก็ทำได้แต่ก็ยากอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นของยากของยากก็คือของที่สูงส่งนั่นเอง ของง่ายก็ของโหลโหลนะ มันก็เป็นของที่ไม่มีราคาอะไรมากมาย นั้นของยากก็คือของที่มีราคาต้องมีวาสนาบารมี เราก็ต้องสร้างขึ้นมา เราต้องทำยังไงล่ะจิตเราจะไม่ผูกพันกับอะไรในโลกนี้ มีทางเดียวจะมาเห็นว่ามองกายให้เห็น แล้วเห็นยังไม่พอนะต้องอยู่ด้วย นะอยู่ด้วย เป็นเครื่องอยู่เลยก็กลายว่าวันๆอยู่กับตัวเองทั้งวันทั้งคืน ไม่อยู่กับใครละ อยู่กับตัวเองทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนให้เป็นเครื่องอยู่ของชีวิตประจำวันเราตลอดกาลทุกเมื่อ อยู่ยันวันตายเลยตายถึงจะทิ้งกัน ทิ้งนี่ความตายมาทิ้งเองนะ เราก็อยู่ตรงนั้นแหละความตายมันตัดลงไป ขนาดนั้นนะ ฉะนั้นวันๆมีแต่ภาพเราครองโลก ไม่มีภาพคนอื่น แล้วเราจะทิ้งภาพเราวันตาย แต่คนที่ไม่พิจารณากายเนี่ยวันๆมีแต่ภาพคนอื่นเต็ม ภาพคนอื่นครองโลกเลยครองใจเรา ตายคาคนอื่นแน่นอนนะถึงจะเข้าสมาธินะตายคาสมาธิก็ไปเกิดพรหมโลกอยู่ดีถ้าไม่ตายคาคนอื่นก็ตายคาสมาธิใช่ว่าจะรอดพ้น นะคนบางคนนะเราไม่ตายคาใครเราจะเข้าสมาธิตายก็ไม่รอดอยู่ดี ไปเกิดพรหมโลกนั่น แล้วก็ไม่แน่อาจจะลงนรกได้อีก เพราะว่าพรหมโลกก็ไม่ได้เอากามออก นะไม่ได้เห็นกายนี้เป็นว่ากามไม่ออกอยู่ดีนะ ก็ไปชาติหนึ่งในชาติต่อไปอาจจะลงนรกแล้วก็อาจจะมาเป็นมนุษย์อีก นะ เพราะว่าการทำสมาธิไม่ได้เป็นการทำลายกิเลสแต่ทำลายกิเลสเป็นทางที่หลุดพ้น นะเราเห็นร่างกายของเราได้เนี่ยราคะหมดไปโทสะหมดไปโมหะหมดไป หมดทั้งสามตัวได้ นะจิตเราหยุดแน่ตัวอยู่ไหน จิตอยู่นั่นจิตอยู่ไหนตัวอยู่นั่น ไม่ทิ้งกัน อยู่กันไปวันๆมีแต่ภาพเราชัดที่สุดในโลกภาพคนอื่นไม่มีเราไม่เก็บมาเลยภาพคนอื่น ไม่เก็บใครมาคิดเลยนิ่งอย่างเดียว นะเห็นแต่เราภาพเราเราตัวจิตเราภาพเรามันก็นิ่งสิ จิตเราภาพเขามันก็ฟุ้งสินะ อันนี้แหละจึงว่าคนที่ไม่เห็นภาพตัวเองเนี่ยมันก็จะอยู่ภาพคนอื่นตลอดกาล เพราะมันมีให้เลือกสองที่ เรากับเขา ถ้าไม่อยู่เราก็อยู่เขา หนีไม่รอดหรอก มันไม่ได้3 4 5เลือกเนี่ย นะมีเรากับเขาเท่านั้นแหละ ถ้าไม่อยู่เราก็อยู่เขา ถ้าไม่อยู่เขาก็อยู่เรา นะก็ต้องเลือกอยู่เราสิเราจะได้ไม่อยู่เขา ฉะนั้นการพิจารณากายเนี่ยอาตมาสรรเสริญมากมายพยายามแล้วพยายามอีก แล้วก็น้อยคนที่มาทำตรงนี้แล้วจะยืนหยัดอยู่ได้ เพราะหลายคนเนี่ย มาแล้ว นานๆแล้วหนีอาตมาไปแล้ว หนีไปเยอะเลย แต่แรกก็มาดีๆธรรมะก็พอเกิดได้อยู่แต่ ความเห็นผิดพลาดนะความเห็นอาจจะไม่ตรงปัญญาไม่มากไปไม่รอดก็หนีไป เราก็ไม่ว่ากันเราถือว่าได้แค่นั้นคนเรา เราก็เป็นผู้ ให้เท่านั้นเขาไม่เอาจะทำอะไรได้เขาจะเพียงทิ้งหรือเขาเอาแล้วเพียงทิ้งทีหลังก็ไม่ว่ากัน เราเป็นผู้ให้อย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของสติปัญญาแต่ละคน ฉะนั้นทางเส้นนี้เนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้เร็ว เวลาเราทำไปมากๆเนี่ยสมาธิฌานก็จะมากตามมันค่อยจะแวะ นะมันค่อยจะแวะแวะแล้วเขาก็ไม่กลับมา เขาก็คิดไปตามภาษาเขาอันนี้ระวังมากนะ ส่วนมากที่ติดเนี่ยติดในฌานเพราะฌานมันจะเกิดเยอะ ทั้งที่ไม่ได้ทำนะเราพิจารณาตัวมากๆเนี่ยสมาธิฌานมันก็จะมากตาม มากนี้หมายถึงว่าพยายามจะให้เราออกจากทางเส้นนี้เพื่อจะไปหาทางเส้นโน้น เพื่อไม่ให้เราเดินทางต่อ นะแต่ตัวเองไม่รู้ตัวเราเตือนก็ไม่อยู่แล้ว อันนี้คือ เขาเรียกว่าหลงในทาง แต่บางคนเนี่ยทำไปแล้วขี้เกียจขี้ค้านเข้า นะหย่อนความเพียรแล้วก็สลายตัว อันนั้นไม่ถึงไหน อันนี้ก็หนีเหมือนกัน หนีแต่ลงมือทำไม่มากสุดท้ายก็เลิกทำ แล้วก็มาทำทีหลังก็ไม่ไหว อันนี้หลุดไปเลย แต่คนที่ไม่เลิกทำเนี่ยแต่เขาไปติดสมาธิ เมื่อติดสมาธินะเขาจะอยู่สมาธิระยะหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะเสื่อมจากสมาธิ เมื่อเสื่อมสมาธิแล้วเนี่ยจิตเขาจะฟุ้งมาก กลับมาพิจารณากายไม่เห็นแล้ว มันเสื่อมไปแล้วแล้วสมาธิก็ไม่ได้แล้ว ทั้งสมาธิทั้งการเห็นตัวก็เป็นอันว่าล้มไป อันนี้ก็ประเภทหนึ่งที่หนีอาตมาไป อีกประเภทหนึ่งก็คือว่า เขาไปนิ่งในฌานแต่เขาสามารถจะเอาฌานนั้นทำบ่อยๆแล้วไม่เสื่อม นะสามารถจะเลี้ยงหยอดน้ำไปเรื่อยๆ ไม่เสื่อมแล้วก็เอาฌานเอานิ่งไป คนเหล่านี้ฌานไม่เสื่อมแต่พิจารณาเสื่อมแล้ว เขาก็ออกไปแล้ว เขาก็ไม่เห็นเราที่เราเชียร์ด้านนี้เขาก็ไม่มาด้วย ก็นี่คือสาเหตุหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่คน ทั่วไปที่ออกจากทางเส้นนี้ไปทางที่แรกก็มา แล้วก็อีกประการหนึ่งนะ คนที่ทำพิจารณาตัวเนี่ยมันมากมากพอแล้วก็ไปเจอคนบอก คนนี้มีคือคนที่ทำสมาธิบอกว่าพิจารณามากแล้วพอแล้ว เห็นยังไม่มากนะแต่ก็บอกว่าพอแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยพอแล้วเราเข้าใจแล้วนะเข้าใจก็พอแล้วไม่ต้องเห็นแจ้งหรอก เราก็รู้ว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ของเรา ถ้าอย่างนั้นให้วางอุเบกขาไปเลย นะอุเบกขาก็เหมือนว่าจิตหนึ่งนิ่งจิตหนึ่งคิดจิตหนึ่งดูอยู่นั่นเอง เขาจะอยู่แค่นี้ ก็เป็นว่าดูกายเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวก็รู้ไปดูใจนึกคิดก็รู้ไปแต่ใจหนึ่งเป็นกลางๆไว้ มันก็จะลงมาตรงนี้ที่เขาทำกันทั่วไป ก็จะมาล็อกเดิมอีก คนเหล่านี้ก็ ไม่ไปละนะก็ประมาณนี้นะที่เขาที่จะมาสอนแล้วไปไม่รอดกันกับประเภทนี้ประเภทเหล่านี้ แต่ถ้าคนไหนที่อาตมาเตือนแล้วแนะนำแล้วเนี่ยเขาทิ้งความเห็นเขาแล้วเอาความเห็นเราไปทำเนี่ย สักวันหนึ่งสักเวลาหนึ่งเขาก็จะรู้ความจริงว่าโอ้ที่เราเตือนจริงแต่ที่แรกก็ขัดขืน ขัดใจเหมือนกันไม่อยากเอาแต่ด้วยความที่ว่าลองเอาดู ก็จะรู้ทีหลังว่าเราเตือนนั้นมีผลจริงๆ คนนั้นก็จะพยายามรักษาตัวเองให้ดีนะรอดก็รอดไม่รอดก็ระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันยังไม่ถึงครึ่งเนี่ยอะไรไว้ใจไม่ได้นะ ถ้าคนไหนไปถึงเกินครึ่งไปแล้วเนี่ยไว้ใจได้ พูดนี้หมายถึงต่ำกว่าครึ่งหมดเลย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะไม่รับรองใคร ที่ยังไม่ใช่โสดาบัน รับรองแล้วเป็นอื่นได้ ซึ่งบางครั้งอาตมาก็ลืมตัวไปเหมือนกันใหม่ๆนะตอนใหม่ๆว่ารับรองคนนี้นะเขาได้ดีนะ วันหลังเขาเสียเลยนะ เสียแล้วเขาก็คนทั้งหลายเชื้อสังคมก็ลุมเราว่าทำไม พูดแล้วทำไมหลวงพ่อคนนั้นยังเป็นอย่างนั้น ตอนหลังมาเรานี่ละเอียดน้อยไปหน่อย เขายังไม่ถึงครึ่งนะเขากำลังเริ่มมาเห็นว่าดีอยู่ เราไปพูดอะไรที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยไม่ได้ตอนหลังไม่อาตมาจะไม่รับรองใครเลย ไม่รับเสียตัวเอง เสียตัวเองพอรับรองแล้วจะเหลิงละเหลิงแล้วแล้วคอยจะเป็นแล้วก็ตัวเองไม่ถึงไหน ความจริงเขาก็มาอยู่แต่เขาไม่ถึงครึ่ง การไม่ถึงครึ่งนี่มันแปลเป็นอย่างอื่นได้หมดเลย นะก็เสียอาตมาเลยว่าทำไมหลวงพ่อพูดว่ารู้ธรรมทำไมเป็นอย่างนี้นะ เราก็เสียไปกับคนเหล่านั้น วันหลังไม่รับใครเลย ไม่รับง่ายๆ อาตมาว่ายากที่จะเกินครึ่ง นะยาก นะไม่รับใครใครจะพูดยังไงช่างเขาว่าเขาชมกันนะเยอะเลยเนี่ยหมู่สังคมเขายกกันเองอาตมาไม่ยกออก พวกเดียวกันนะยกกันเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คนยกก็ไม่ใช่ว่าคนสูงอะไรคนจะรู้อะไรคนต่ำๆทั้งนั้นยก เรารู้ว่าคืออะไรแต่เราไม่รับใครหรอก เพราะว่าเข็ดแล้วนะเข็ดเคยพูดกับคนเคยรับอ่ะเคยรับรองแต่ว่ารับไม่ถึงครึ่งไงแต่มันเปลี่ยนแปลไปหมดเลยดีไม่ดีเล่นเราเลย นะ เล่นงานเราเลยตอนหลังมาไม่เอาใคร ฉะนั้นใครที่จะบอกว่ารู้ธรรมเห็นธรรมกับอาตมาพูดพ่อรับรองอาตมาไม่รับรองใครนะ ไม่ง่ายๆนะ ฟังตรงนี้เลยนะไม่รับใครง่ายๆนอกจากของแท้จริงๆนั้นค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไม่มีของแท้ตอนนี้ ยังไม่รับใคร ฟังไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปพูดว่าอาตมาไปรับใครไว้ ไม่ง่ายๆหรอกของง่ายที่ไหน นะ ไม่รับใครง่ายๆนะเพราะว่าเราดูแล้วมันไม่ใช่มันยังไม่ถึงใช่อยู่แต่มันไม่ถึง แวะข้างทางเสียมากกว่านั่นนะ แล้วเรารับก็จะเสียนะ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะว่าให้เราพิจารณากายให้มากแม้แต่พระเจ้าก็บอกให้พระทุกองค์เกสาโลมาท่านจะให้ไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอก ส่วนอานาปานสติทำที่หลัง นะทำที่หลัง ทำที่แรกทำนิดๆหน่อยพอได้อยู่ก็วางไว้ก่อน แล้วก็เราไปทำเห็นตัวเองแจ้งก่อนแล้วค่อยไปทำอานาปานสติทีหลัง จะดี โน่นเราเป็นพระอนาคามีก่อนกามเราหมดแล้วเนี่ยเราทำอานาปานสติ ไปยาวเลยไม่ใช่ว่าอานาปานสติไม่ถูกนะถูกแต่ถ้าไม่ทำไม่ตามขั้นตอนจะผิดทันทีเลย สามารถจะผิดได้นะ แล้วก็สามารถจะถูกได้นะถ้าทำขั้นตอนตามขั้นตอนดีก็จะถูกถ้าทำไม่ทำขั้นตอนก็จะผิดนั่นเองนะไม่ใช่ว่าใครจะมาใช้อะไรก็ถูกหมดนะ มีดเนี่ยเขา เวลามีดเนี่ย เขาใช้ทำครัวเนี่ยเขาก็ใช้คมได้ แต่บางทีเนี่ยเราต้องใช้สันมันนะทุบกระดูกบ้างทุบอะไรก็ต้องใช้สัน บางทีก็ต้องใช้ปลายแหลมจิ้มนั่นนี่ คือใช้ได้ตาม <coughs> ฐานะอันควรที่ควรจะใช้ไม่ใช่ว่า อะไรก็ใช้ได้หมดทุกอย่างเหมือนกันไม่ใช่นะทุกอย่างมีเหตุมีผล ฉะนั้นอานาปานสติบางคนเนี่ยใช้ได้หมดบางครั้งก็ไม่ได้บางครั้งก็ได้ อย่าคิดว่าได้เสมอไปถ้าทำไม่ถูกขั้นตอนไม่ได้ นะถ้าทำผิดเนี่ยไม่ได้ถ้าทำถูกก็จะได้ นะ วันนี้ก็สมควรแก่กาลเวลาเนาะได้พูดถึงว่า หลายคนก็ได้มาพิจารณากายเราอย่าทิ้งกายนะ ขออย่าลืมนะ อย่าทิ้งกายให้เห็นกายไว้เสมอถ้าทิ้งกายปุ๊บจะอยู่ในความว่างเลยจะทิ้งกายทันทีเลยมันจะไปอยู่ตรงล็อกนั้นเลย อันนั้นเขาเรียกว่าลอยตัวไม่ดีนะ เราอย่าลืมให้เห็นกายตลอด คนยังไม่จบเนี่ยต้องเห็นกาย แต่คนจบแล้วก็ยังเห็นกายเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าคนจบแล้วไม่เห็นแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยแต่เราจะไม่เอาแล้วเนี่ย ไม่เอากายแล้วจะเอาความว่างแล้วเนี่ยเรียกจะเราเป็นใคร นะเราออกนอกทางแล้วนะอย่างนั้นนะก็ระวังให้ดีกันแล้วกันนะ วันนี้ก็สมควรแก่กาลเวลาเนาะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญรู้แจ้งเห็นธรรมในพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า ทุกคนทุกท่านเทอญ